โอเคครับผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่แต่งจนถึงมันเป็นทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็ผมจีอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เฮ้ยพูดไว้กันเหนื่อยโอเคนะครับผมก็นี่ก็ผมจีอีกแล้วนี่ก็อยู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ <coughs> ไม่นี่ก็เวอร์ชัน0.3 เอ้ย 0.2.3 นะครับ <coughs> ก็ อ๋อเฮ้ยมันโอ้โหเกิดบั๊กอะไรขึ้นไปฟาร์มนะครับผมนี่เป็น skin อะไรก็ว่าไป เนี่ย ก็กด play ครับผมนี่เราจะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เล่นเซิร์ฟอะไรดี นี่ครับผมเป็นเซิร์ฟไทย เซิร์ฟอะไรไม่รู้ผมเพิ่งเล่น เพิ่งลงไฟมาอะไรมันให้ register login เดี๋ยว สักครู่ครับ โอเคครับผมก็ทำการ login เรียบร้อยแล้วครับนี่แบบเซิร์ฟเป็น เซิร์ฟไหนไม่รู้ <laughs> เข้ามาสุ่มๆจริงนี้ผมก็ออกมาจาก spawn หน่อยแล้ว นี่ผมจะไม่ใช้เป็น Block Launcher นะครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ศึกนี้ก็ไม่ได้ใช้ shader จาก Block Launcher ก็ ไม่ lag นะครับนี่เอาอย่างแรกเลย basic คือตัดไม้ครับ นี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ นะครับ เกิดส่งคลิปนี้ให้แอดมินดูเคย กูไหมเนี่ย <laughs> น่าลองก็ ไม่ แอดมินมาเลย ตอนนึกอยากจะ เล่นก็เล่นเลยเซิร์ฟนี้ก็เล่นมันเซิร์ฟไทยเลยโอเคครับ 0.2.3 เล่นกันได้ เจอผมก็ทักกันได้ผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมทักได้ครับไม่ยิงหรอก หรือไม่เกิดถามไม่ตอบก็คือขี้เกียจพิมพ์ <laughs> คือไม่ยิงยิ่งไม่ยิง หรือถ้าเกิดใครอยาก โอ้ยไม้ตัด โอเคกูยอมแพ้ครับ นี่เอาไปดู spawn ดีกว่า ทับ spawn ใช่ป่าวะ นะครับนี่คือ spawn นะครับนี่ shop อะไรก็ว่าไป warp register login อะไรก็ว่าไปนะครับ <coughs> นี่คืออะไรผมไม่เคยไป YouTube ยศ YouTube นะครับ อยากได้เหมือนกันเดี๋ยว ต้องสักหน่อยละ <laughs> โอเค อันนี้ไป shop นะครับเราพาดูเลยเฟิร์มนี้ก็เล่นไม่เป็นหรอก เฟิร์มนี้ของแจกวะไม่มีของแจกให้กูหน่อยเหรอ หนึ่งก็ดี อย่างเช่นเฟสหินเนี่ย กูว่าพอได้นะ เสื้อหนังเออได้อยู่ แต่กูขอของแจกเถอะ ดูเงินทับ BAL นะครับ นี่ก็เป็น warp นี่ info คืออะไร อะไรเนี่ย เฮ้ย info คือว่ายัง อ๋ออาจจะเป็นกฎนะครับกฎของเซิร์ฟมันห้ามขอ OP แบน IP ห้ามตีกันใน spawn มันตีได้ <coughs> ห้ามพิมพ์รัวๆหรือห้ามฟัดนั่นเองครับห้ามฆ่ากันนอก PVP ถ้าทำ ใจเย็นครับ PVP 50 ทูแล้วได้1 เดือนนะครับ90ก็เพิ่ม7 วัน ครับก็ตามนี้เลย OP 500ถาวร หน้าฝนว่ะ300ทูถาวรไม่มี OP แล้วมาถล่มเซิร์ฟเล่นไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ดี โอเคเป็นอะไรวะประมาณไป ว่าเซิร์ฟนี้ควรจะมี ของแจกหน่อยนะครับ เช่นพวก โของกลางก็ได้แต่ผมแนะนำว่าควรมี เพราะงั้นจะมีผู้ player ผู้เล่นประมาณแบบผม <laughs> ทวงหาของแจกอย่างเดียวเลย โอเค ว้าวฮาโลวีนว้าวฮาโลวีน อุ้ยมีมินิเกมด้วย เซิร์ฟจะดับ ห้ามทำชับสองเซิร์ฟจะดับ เคนะแอดมินทุกคน ฮังเกอร์เกม น่าเล่น ลองใช้ Welcome to Hunger Game PvP หาดกว้าง วาร์ป G1 เกิดจุดเกิด อ้าวค้างครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ที่ไหนเอ่ย เย้ ทำอะไรได้มั่ง กล่องเปิดได้ไหม ไม่รู้เดี๋ยวไปกระเป๋าก่อน <coughs> ฝ่ายเสียงตอนนี้เสียงผมว่าไม่ดีคือเป็นหวัด นะครับมันแหบๆหน่อยอะ โอเคเอ้ยจะไปวาร์ปเว้ย วาร์ป <coughs> โอ้ยเป็นหวัด เป็นไข้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่ต้องเป็นห่วงครับผมสบายดี <laughs> มันคนหลงตัวเองเลยไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมตรงนี้ดูแลตัวเองได้ครับคุณอยากให้ช่วยตัวเองบ่อย <laughs> ไม่ใช่แล้ว ตกครับใครไม่รู้กูขอ โอเค thank you โอ้ค้างเยอะ อ้าวโอ้ยตายเถอะ มันทุบไม่ได้เหรอหรือว่าเซิร์ฟของโทรศัพท์มี protect เนี่ย มันมีโปรเหรอ ไม่รู้นะหรือว่าเกมมือกูลั่น ช่างมันเถอะโอเค คลิปนี้ อันนะผมก็รีวิวแค่นี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมจบเพียงแค่นี้ จบง่ายไปวะ ก็ผมก็ลาก่อยแค่นี้มาแนะนำให้ดูผมเล่นต่อละบ้านแจ้